ความพยายามก่อกบฏโดยกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ถูกมองว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหน้าให้กับวลาดิเมียร์ปูตินและกระทรวงกลาโหมในรัสเซียไม่น้อยค่ะทำให้เห็นการออกมาเคลื่อนไหวเช่นการโจมตีเมือง คารามาทอสอย่างต่อหนัก ไปจนถึงการออกมาพบปะผู้สนับสนุนของปูตินและปฏิบัติการที่ถูกระบุนะคะว่าเป็นการล้างบางทหารนอกแถวติดตามรายงานกับคุณชรันทรโยธาสมุทรค่ะ
ภาพที่หาดูได้ยากของวลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซีย จับไม้จับมือถ่ายเซลฟี่กับกลุ่มผู้สนับสนุน ระหว่างเดินทางไปเยือนเมืองเดอร์เบนทางตอนใต้ของรัสเซีย ไม่กี่วันหลังเกิดเหตุก่อกบฏโดยเยฟกินี ปริโกชิน หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าการพบปะผู้สนับสนุนอย่างใกล้ชิดเช่นนี้ เป็นภาพที่ไม่ได้เห็นมาตั้งแต่ช่วงการระบาดโควิด สิบเก้า และมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปไกลถึงขนาดว่านี่อาจจะเป็นตัวปลอมหรือไม่ เพราะท่าทีใกล้ชิดเข้าถึงง่าย แตกต่างอย่างมากจากท่าทีปกติที่เคร่งขรึมของผู้นำรัสเซีย ปูตินเดินทางไปเมืองเดอร์เบนซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม ในช่วงการเฉลิมฉลองวันอีดิลอัฎฮา พร้อมใช้โอกาสนี้ประณามการเผาคัมภีร์อัลกุรอานที่กำลังเป็นประเด็นในสวีเดน
Это святыня для мусульман и э, мусульманская святыня. И для всех других действительно конфессий тоже должна и является святыней. Мы знаем, что в других странах поступают иначе, э, не уважают религиозные чувства людей. И еще говорят, что это не преступление. В нашей стране это преступление.
การพบปะผู้สนับสนุนและไปพูดตามที่สาธารณะของปูตินในช่วงเวลานี้ ถูกมองว่าเป็นความพยายามแก้ภาพลักษณ์และใช้เหตุการณ์ก่อกบฏของกลุ่มวากเนอร์เพื่อสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันของรัสเซีย ขณะที่ในสนามรบ รัสเซียเปิดฉากยิงขีปนาวุธนำวิถีอิสกันเดอร์โจมตีเมืองครามาทอสทางตะวันออกของยูเครนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แม้จะระบุว่ามุ่งเป้าทหารยูเครน แต่ขีปนาวุธตกลงที่ร้านพิซซ่าชื่อดัง ปฏิบัติการกู้ภัยสิ้นสุดแล้ว มีรายงานผู้เสียชีวิต สิบสอง คน ในจำนวนนี้เป็นเด็ก สาม คน และ หกสิบ คนได้รับบาดเจ็บ ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครน ออกมาระบุว่าสายลับรัสเซียมีส่วนเกี่ยวข้องต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ถูกจับกุมในข้อหากบฏ และจะถูกดำเนินคดีถึงที่สุด อีกด้าน มีรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยันจากมอสโกไทมส์ว่านายพลเซอร์เกย์ซูโรวิกิน รองผู้บัญชาการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครน ผู้มีฉายาว่านายพลอาร์มาเกดอน ถูกจับกุม เพราะรู้เห็นต่อปฏิบัติการบุกมอสโกของปริโกชิน หัวหน้ากลุ่มวากเนอร์ สื่อรัสเซียอ้างแหล่งข่าวที่ไม่ได้ระบุชื่อ ว่านายพลซูโรวิกิน เลือกข้างกลุ่มวากเนอร์ ในเหตุการณ์ก่อกบฏ ขณะที่บรรณาธิการของสถานีวิทยุอิสระของรัสเซียที่ปิดตัวไปแล้ว กล่าวในเทเลแกรมว่านายพลซูโรวิกินไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวมาแล้วสามวัน ระหว่างเหตุการณ์ก่อกบฏของกลุ่มวากเนอร์ นายพลซูโรวิกินแถลงผ่านเทเลแกรม ขอให้กลุ่มทหารวากเนอร์ยุติการปฏิบัติการและกลับไปยังฐานที่ตั้ง ขณะเดียวกันเขาก็ย้ำว่าทั้งหมดมีเลือดสีเดียวกัน
Обращаюсь к руководству, командирам и бойцам Ч В К «Вагнер». Мы вместе с вами прошли трудный, тяжелый путь. Мы вместе с вами воевали, шли на риски, несли потери, мы вместе побеждали. Мы одной крови.
นายพลซูโรวิกินได้รับฉายาว่านายพลอาร์มาเกดอนจากสื่อรัสเซีย เพราะยุทธวิธีที่ก้าวร้าวในสนามรบ ทั้งสงครามเชชเนียและซีเรีย ซูโรวิกินเคยได้รับเครื่องอิสริยาภรณ์วีรชนแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย จากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ด้านโฆษกของผู้นำรัสเซียดิมิทรีเพสคอฟ พยายามเบี่ยงประเด็นต่อรายงานดังกล่าว ระบุว่านี่เป็นเพียงการคาดเดาและเรื่องนินทาเท่านั้น ย้ำว่าปูตินไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้องของกลุ่มวากเนอร์ ในการปรับตำแหน่งนายทหารระดับสูงของรัสเซีย ไรบา ช่องทางการสื่อสารผ่านเทเลแกรม ของอดีตเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมรัสเซีย ออกมาระบุว่าการล้างบางกำลังจะเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่รัสเซียกำลังเดินเกมกำจัดนายทหารระดับสูงของรัสเซีย ที่มีท่าทีไม่ชัดเจนในการยุติการก่อกบฏของกลุ่มวากเนอร์
Практика проведения совместных мероприятий и оперативной боеподготовки вооруженных сил.
นอกจากนายพลซูโรวิกิน พลเอก เวลาลีเจราซิ มอฟ
Уважаемые коллеги, вопрос обеспечения группировок объема поставок наиболее
เสนาธิการใหญ่ของกองทัพรัสเซีย และเป็นหนึ่งในผู้ถือกระเป๋าถือนิวเคลียร์ของรัสเซีย
востребованных.
ก็หายหน้าหายตาไปจากสื่อตั้งแต่การก่อกบฏยุติลง โอลาฟโชส นายกรัฐมนตรีเยอรมนี แถลงวันนี้ว่าความล้มเหลวในการก่อกบฏของกองกำลังวากเนอร์ ได้สร้างความสั่นคลอนให้กับปูติน ขณะเดียวกันก็ประณามผู้นำรัสเซีย ว่าไร้ความรับผิดชอบ กรณีให้กองกำลังทหารไปตกอยู่ในมือของเอกชน ชลันทรโยธาสมุทรไทย พี บี เอส รายงาน